ไหน ลูกปิงปองไปไหนอีกแล้ว เออ ให้เล่นทีไร ตรงนี้เหรอ ไหน ดูดิ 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 มันอยู่แค่นี้เอง ไม่เอาออกมาเลย เนี่ย เอามือเกี่ยวก็ได้มั้ง เนี่ย เอามือเกี่ยวเนี่ย เออ เอามือเกี่ยวเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ เอาออกเลย นั่นแหละ อีกนิดเดียว เออ ใกล้ๆ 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 ได้ไหม ได้เปล่า ขามไปแล้ว เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อีกนิดเดียว เว้ย เอาออกเลย กุด เอา เออ นั่นแหละ เอามือยื่นไปดิ มันใกล้มากแล้วนั่นน่ะ มือมันสั้น อ๋อ ไม่ได้ว่า แม่พูดถึงไอ้แมวบ้านนู้น มือมันสั้น ไม่เกี่ยวกับเวท อ่ะ ไปเอาไม้บรรทัดก่อนไป มา ไปเอาไม้บรรทัดก่อน เออ โอเค ตรงนี้ ไม้บรรทัด ไป มา พร้อม เออ อ่ะ ตรงไหน อยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ ไหน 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 เอ้ย ใช่จริงๆ ด้วย เตรียมตัวเลยนะ เตรียมตัวเลยนะ ยึบ เออ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไม่มีขอบคุณนะ